โอเคกรณี ต้องการบันทึก <coughs> เกี่ยวกับการยืนยัน ใบส่งของที่มีการไปเก็บ เงินปลายทางนะฮะ ตอนนี้ก็จะโผล่ออกมาให้เห็นว่าโอเคเนี่ย เมื่อขายออกไปแล้วเนี่ย เรายังไม่ได้รับการยืนยันหรือว่ารับตังค์จริงหรือเปล่าเป็นการตรวจเช็ค นะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเห็นว่าได้รับเงินจริงก็เลือกแล้วก็ รับชำระตามที่เลือก นะฮะตัวนี้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะส่วนหน้านี้คือหน้าที่ยืนยันแล้วซึ่งอาจจะเผลอเลยในการ คลิกเลือกบันทึกว่า ได้รับเงินจริงซึ่งอาจจะ ไม่ใช่ยังไม่ได้รับอย่างเงี้ย ก็ถอยออกมาฮะเป็นลักษณะถอยถอยก่อน ตัวนี้ก็คือจำนวนก็จะลดลงทางด้านฝั่งนี้นะครับ เอาง่ายๆก็คือหมายถึงว่า <coughs> เมื่อมีสถานะบินตัวนี้เนี่ยมีการเรียกเก็บเงินปลายทางเนี่ย ก็คือ ผู้เป็นเจ้าของอ่ะต้องมาทำกันบ้านในตอนเย็นว่า เราได้รับตังค์จริงละ พวกนี้นะฮะ เราได้รับตังค์ แต่รายงรายงานอะไรพวกนี้ยังไม่มีเกี่ยวข้องนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้าน แจ้งหรือว่าคิดเพิ่ม โอเคนะ